อุภโตวัฑฒกวาระ หกสิบเก้า สังขารขันธ์หมวดละหนึ่งคือ สังขารขันธ์เป็นจิตตสัมปยุต สังขารขันธ์หมวดละสองคือ สังขารขันธ์เป็นเหตุ เป็นนเหตุ สังขารขันธ์หมวดละสามคือ สังขารขันธ์เป็นกุศล เป็นอกุศล เป็นอัพยากฤต ละถึง สังขารขันธ์หมวดละสิบด้วยประการฉะนี้ สังขารขันธ์หมวดละหนึ่งคือ สังขารขันธ์เป็นจิตตสัมปยุต สังขารขันธ์หมวดละสองคือ สังขารขันธ์เป็นสเหตุกะ เป็นอเหตุกะ สังขารขันธ์หมวดละสามคือ สังขารขันธ์เป็นสุขเวทนาสัมปยุต เป็นทุกขเวทนาสัมปยุต เป็นอทุกขมสุขเวทนาสัมปยุต ละถึง สังขารขันธ์หมวดละสิบด้วยประการฉะนี้ สังขารขันธ์หมวดละหนึ่งคือ สังขารขันธ์เป็นจิตตสัมปยุต สังขารขันธ์หมวดละสองคือ สังขารขันธ์เป็นเหตุสัมปยุต เป็นเหตุวิปยุต สังขารขันธ์หมวดละสามคือ สังขารขันธ์เป็นวิบาก เป็นวิปากธรรมธรรม เป็นเนววิปากนวิปากธรรมธรรม ละถึง สังขารขันธ์หมวดละสิบด้วยประการฉะนี้